สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสั้นนะคะ ถือว่าเป็นการเก็บตกเนาะสั้นๆ ก็ขออนุญาตที่จะอ่านการแถลงการของพรรคเพื่อไทยนะคะ บอกว่าขอแถลงการยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีสิทธิที่จะได้ตำแหน่งประธานสภา เตือนนะคะอีกพรรคหนึ่ง แล้วก็โขดคำพูดด้วยนะคะ บอกว่าหลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนในการกดดันโอ้นี้แสดงว่าเขากำลังต่อว่า พรรคอีกพรรคหนึ่งนะคะว่ากำลังใช้กระแสสังคม ประชามติในประเทศไทยเนี่ยไปกดดันเขาหรือเปล่า นะคะว่าไม่ให้ มาทวงเก้าอี้ ประธานสภาโอ้โหนี่ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะคือตำหนิกันแบบจะๆเลยอ่ะบอกว่าเตือนอีกพรรค หลีกเลี่ยงในการที่จะใช้มวลชนเนี่ยมากดดัน แล้วขอย้ำเลยว่าประธานสภามีหน้าที่ในการผลักดันทุกนโยบาย ของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จไม่ใช่ผลักดันวาระ พรรคใดพรรคหนึ่ง และการจัดสรรตำแหน่งต้องคำนึงถึงความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลักด้วยนะคะโอ้โหวันนี้ฟาดเปรี้ยงเลย นะคะมาดูตัวเต็มๆกันนิดหนึ่งนะบอกว่า ประธานสภาควรเปิดทาง ผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จไม่ใช่ผลักดันวาระของพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้น ปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลขออภัยนะปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลผสมมีภารกิจสำคัญในอม <laughs> ตายละอมอะไรเนี่ยเอาใหม่ปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลผสมมีภารกิจสำคัญใน MOU ร่วมกันไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใคร จะมาจากพรรคใดก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงการเจรจาพรรคร่วมรัฐบาลพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าการจัดสรรตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรม กับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก หากจะยกกรณีที่เพื่อไทยนั้นชนะการเลือกตั้งชนะโหวตทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภามาโดยตลอดไม่มีพรรคอันดับสองได้นั่นเป็นเพราะพรรคเพื่อไทยนั้นชนะเลือกตั้งเด็ดขาด ได้คะแนนเสียงยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก หากจะยกกรณีที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งชนะโหวตทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานสภามาโดยตลอดไม่มีพรรคอันดับสองได้นั่นเป็นเพราะ เพื่อไทยชนะเลือกตั้งเด็ดขาดได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร จึงชนะโหวตด้วยเสียงของสสและผู้สนับสนุน ในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกัน ก็ควรที่จะทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ในฐานะของพรรคร่วมรัฐบาล หลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนมากดดันกัน แต่ควรที่จะหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้มันสำเร็จ ลุล่วงไปประเทศจะได้ประโยชน์สูงสุดร่วมกันนะนี่ก็เป็นคำแถลงของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองตรองดูก็แล้วกันนะคะว่าหลังจากที่มีการแถลงแบบนี้ออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนมีความ เขาเรียกอะไรนะมีการแสดงความคิดเห็น มีความคิดเห็นเกี่ยวกับทาง พรรคเพื่อไทยอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวขอมาดูที่ คุณแถมนะคะแถมด้วยคุณขออภัยนะ คุณก้องห้วยไร่นะคะเขาบอกว่าล่าสุดเลยคุณก้องนะได้ มีทิ้งกลอนนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านนะก็รู้สึกว่า จับใจจริงๆนะคะมาดูกันเขาบอกว่ากูเขียนกฎให้มึงแพ้ตั้งแต่แรก กูเขียนบท ให้มึงแยกแผ่นดินหนี กูเขียนเกมให้มึงเล่นพอเป็นพิธี กูลิขิตเขียนชีวี พวกมึงไว้แค่ใต้ตีนนะคะนี้เป็นบทกวีของทางคุณ ก้องห้วยไร่นะคะซึ่งฟังแล้วก็จับใจดีนะคะเจ็บดี <laughs> นะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังนะโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปสั้นค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ